แล้ววันนี้คุณจตุพรซึ่งเป็นคนที่เรียกสมเด็จฮุนเซนว่าพี่ เปิดคุณจตุพรขึ้นมาค่ะ วันก่อนสมเด็จฮุนเซนเพิ่งด่าบอกว่า เนรคุณนั้นเนี่ยเคยให้ที่อยู่ที่พักพิงตอนลี้ภัยคุณจตุพรบอกผมไม่ได้ลี้ภัยคุณทักษิณบอกท่านฮุนเซนอยากเจอวันนี้ถามคุณจตุพรนะคะในฐานะที่รู้จักสมเด็จฮุนเซนแล้วก็ลูกชายเขาบอกว่าไอ้คลิปเสียงเนี้ยฝั่งนั้นน่ะตั้งใจพูดทุกคำที่มีการพูดออกมาเขาไม่ได้รู้สึกแบบท่านนายกที่รู้สึกว่าเราคุยแบบหลานคุยกับอามันไม่ได้มี นายกจะพูดไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ฝั่งนั้นน่ะทุกคำที่พูดคิดหมด คิดถึงขนาดที่ว่าอัดคลิปนี้ไว้แล้วด้วยอ่ะคิดถึงขนาดที่ว่าปล่อยคลิปนี้ออกมาให้80คนรู้อะค่ะจนวันนี้มันหลุดไปทั่วโลกแล้วก็บอกว่าตอนนี้ เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ทีวีไปก่อนหน้านี้ เรื่องความสัมพันธ์เรื่องหนึ่งเรื่องชาติเรื่องหนึ่งวันนี้เขาก็เลือกชาตินะ
มันต้องแยกกันให้ออกถูกไหมล่ะจะเป็นอากับลุงเป็นพี่กับป้าเป็นน้ากับหลานอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปเถอะไอความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนกับพ่อนายกอันนี้ทุกคนก็รู้กันหมดแล้วฮะคุณผู้ชมคนไทยทั้งประเทศแต่เรื่องนี้มันคือเรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องดินแดนเรื่องอธิปไตยคุณจตุพรบอกว่ามันต้องแยกกันให้ขาด
ใช้คำแบบนี้เลยค่ะมิตรภาพกับชาติถ้าเราเลือกมิตรภาพมากกว่าคุณก็ไม่ต่างอะไรกับคนขายชาติ
อุ้ย
ฟังคุณจตุพรดีกว่าค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งได้พูดมาทั้งหมดนั้น ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทย คือวันนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับความเป็นจริงว่า เป็นความผิดพลาด มากที่สุด ไม่มีนะครับการแสดงความรับผิดชอบใด นอกเหนือจากการลาออกจากตำแหน่ง หรือการยุบสภา นอกเหนือจากการกล่าวขอโทษประชาชนชาวไทย เพราะใจความที่ไปเจรจา ในฐานะที่ตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี กับเนี่ยนะครับประธานวุฒิสภา ผู้นำจิตวิญญาณของกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนนั้น สิ่งที่นายกรัฐมนตรีประเทศไทยพูด นะครับว่าแม่ทัพภาคที่สองเนี่ย เป็นคนฝ่ายตรงกันข้าม นะครับอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามเป็นคนของฝ่ายตรงกันข้าม พูดเอาเท่ นะครับ
อธิปไตยของไทยถ้านายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้เหมือนกับเป็นการขายชาติ อีกคนหนึ่งฮะคุณผู้ชมก็พูดเหมือนกัน
คนนี้แหละ
แล้วก็เด็ดดวงมาก แล้วบอกเลยนะมันไม่ใช่แค่ขายชาติธรรมดากับการที่ไปพูดแบบนี้เต็มจอหน่อยสิ
คุณเนวินชิดชอบค่ะ
วันนี้เปิดตัวแล้วนะฮะปกติแล้วไม่ค่อยแบบลง
ไม่ค่อยเคลื่อนไหวเรื่องการเมือง
อะไรเคลื่อนไหวในโซเชียลนะโพสต์เป็นรูปภาพซ้ายมือก่อนเป็นภาพธงชาติไทยแล้วก็มีข้อความว่าเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่แล้วก็แฮชแท็ก ตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาส แล้วอยากถามว่าใครเป็นทาสฮะ คุณผู้ชมน่าจะรู้คำตอบและคุณผู้ชมคงจะมีคำตอบในใจเหมือนกันแต่วันนี้ Facebook ของลุงเนวินคือคุณเนวินชิดชอบแฮชแท็กตัวเป็นไทยใจไม่เป็นทาส นี่
ทำไมเขามาเดือดกลางดึกแบบนี้เนาะแต่ละคนขนลุกไปหมดแล้ว